สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในซอรี่พีเกมเมอร์ เราจะมาช่วยคนนี้กัน
ว่าแล้ว
มา
พี่
โอ จี พี เอส มาเงียบๆดีไหมครับ เกมมาครับเงียบๆไป
ทำไมช่วงนี้ผมไม่เล่นสามวะ โอ้พี่พี่ต้องมีคิดยังมี
แล้วไง
กูก็จะเอาพี่แบบลงไป
ไปไป ลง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  เฮียอะไรวะ <laughs> ไม่รู้มัน ต่อขึ้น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  อุ้ยอุ้ย
ไป เฮียพูดอะไรวะ ทำไม
มาครับ เรายิงไปหกหนึ่ง แตกไปตัว ขึ้นแล้ว โอ้ หลบไม่ได้ อะไรวะ ตูน มึง <laughs> เปล่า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 
ทำไมเราพี่
แตกไป อย่ามาห้าวกับผม โอ้ เอาดิ อุ้ย
เฮียเดมอนิกแม่ง
เดี๋ยวเราจะยิงถึงยี่สิบตัวก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็น
มีปากมาตามด้วย
เปลี่ยนเป็นคลิปนะ โอ้ยโดนไหล โดนไหลโดยไอตูน
อยู่บนผาต้องเพื่อนหลงมา
โอ้ยโดนไหลละ
พี่เน็ต
เอ้า ผมเลือดเหลือน้อยยิงไม่ตาย โอ้ my god dad เฮ้ย ขวาเยอะเพื่อน ตาย ตาย เฮ้ยเฮ้ย นี่แตกไป ตาย เออ โอ้ยอีตัวเดียวจะได้ใช้คิดแล้ว โดดลงหลุม กูเห็นแล้ว สวัสดี โอเค เราใช้อาร์คเริ่มได้แล้วก็ต้องใช้คิด
เก็บเดมอนิกข้างล่างพี่ เก็บเลยพี่ไม่ต้องเข้า
น้องเขาให้เก็บอ่ะเราก็เก็บ นี่ผมเซียนเดมอนิก เออ ไออาใช้คิวแค่ตัวเอง กำลังบอกเลยผมเซียนเดมอนิกตาย ผมโหดมากครับ
พี่เดมอนิกฆ่าได้แล้วฆ่าได้แล้ว
เฮ้ย แม่นจัง ป่าท็อปป่าท็อปป่าท็อป
ก็ไม่ได้ฆ่าพี่เตอร์ไม่ได้เอาเอแม่เอ
โอ้ย ตูม ว้าวสุดยอดคิวแบบติดต่อกันแบบรัวๆ ไอ้เหี้ยใครยิงพก เฮ้ยป่าท็อปนี่ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย ไม่เนียน เออ นี่กูใส่ บี บี เอ ซี สองพันสิบสามอยู่วะเนี่ยทำไมมันรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่เตี่ยเลยเลย ตายไปดิตูนตายไป เอื้อ เนี่ยป่าท็อปเนี่ยโปรแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แต่โปรเนียนๆเขากะแบบจะไม่ให้ จี จี เอ็ม รู้มั้ง ป่าท็อป โปร โดนกูทุกเม็ดเลย เจออีกแล้ว
มันจะไม่เห็นเรื่องกลางว่ะโอ้
เนี่ยป่าท็อปเนี่ยตูนบอกตำแหน่งป่าท็อปมันดิไปฆ่าแม่งก่อน เออยิงโดนสี่เม็ดแล้วก็ไม่ตาย แต่กูนั่นแหละตาย อ้าวแล้วกูเบอร์อะไรวะ ตาย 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 นั่นแหละ ทีมมึงไม่มีป่าทับก็ตายแหละมึง เออลอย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 เอ้ย เห็นไหม ท่านผู้ชม เห็น เห็น เห็นมาที่ผมเห็นไหมปาระเบิดอยู่ดีๆระเบิดเข้ากำแพง What the fuck เทปก๊อตอีกแล้ว พิสูจน์ได้ร้อยล้านเปอร์ เขาคือ God God of Legend
เอาไป เอาล่างขึ้นมาใหม่
โอ้ จะยิงถึงสี่สิบตัวไหม โอ้โห ลอยมันมาลอยมันมา เออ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 ยังไงยังไง สามหัวติด โอ้กำลังเหล่าเลย อุ้ย โอ้ โอเคเรายิงครบสี่สิบเราต้องเปลี่ยนเป็นอาร์คยิงครั้งละยี่สิบพอ โอเค ต่อกันเลยนะ ทีมผมนี่ชนะเพราะผมเลยเนี่ย อุ้ย โง่เอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป่าท้องมึงโหดไปไหนวะเฮ้ยโดนกูทุกเม็ดเลย ขวาขวา
โอ้โหพี่เดินจับมันไง
เฮ้ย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  เอื้อ สี่สี่ตายยี่สิบโอเคอยู่
อ้าวรอด้วย
เนี่ยป่าท็อปเนี่ยระเบิดระเบิดระวิถีมาก โอเคสำหรับวันนี้ Sorry Peach Gamer เจอโปรแต่โปรมันไม่ค่อยเก่ง จบคลิปเป็นเท่านี้ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บาย